สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชม บ่ได้ ออกมาทำคลิปให้พี่น้องได้ชม หลายวันแล้วครับ ก็เลยมาหาจารย์อ๊อดซะหน่อยวันนี้ครับ มางัดกอไผ่อยู่นี่ว่าท่าน โอ้ เล่นของใหญ่แท้ คุณสมบัติในการที่จะระมัดระวังรถ อันให้เกิดความเสียหายนี่ เอาดินใส่อีกบ่เนี่ย
อะไรครับ
เอาดินใส่อีกบ่เนี่ย
จังว่าถ้ายังหัวใจก็เพิ่มอยู่
ท่านเบิดไปท่านเบิดไปบางที่
ดินเบิดอันบ่
สวัสดีพี่น้องครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ดินเบิดบ่
ดินเบิดตัว
พวกปวดอ่อยพ่อ
ฮะ
พวกปวดอ่อยพ่อ แล้วยิงว่าหลายรถ แล้วยิงว่าหลายรถนี่ประมาณ60-70 รถ
เอาใส่บัดนี้ดินน่ะ
ฮะ
เอาใส่มัน
โอ้ใหญ่ไปทาง
ฮะ
ง่ายไปทางข้างหลัง
ใหญ่ไปทาง
มีอยู่บ่ เป็นได้ขุดมื้อนั้น
บ่าวผู้สาวมาฝากเนี่ย
ฮะ
บ่าวผู้สาวมาฝากเนี่ย
โอ้ยส่งถามคือแท้เนาะ
เพราะเสียยาผู้สาวหลายดิ
ส่งถามคือแท้ วัดว่าน เดี๋ยวเบิ่งอันผู้นั้นก็ยังบ่วางสายเทีย วันเว้า
เขาก็อยากเห็นตัว
วันเว้าสายอยู่ทุกๆ24 ชั่วโมง
โอ้ยสาวเที่ยงแรกเนาะ
ไอ้ เป็นไดมื้อนั้น
ฮะ
มื้อขุดนั่น
มีอีกบ่
ฮะ
มีอีกบ่
บ่ขุดนั่น ทางลาดยางมันไหม
นั่นละ
ฮะ
FC เขาน้ำหาตัวอยู่ความซ่อง
มานำ FC จานออดครับเนี่ย
ขี่รถไปโค้เบิดมือยังโมโหอยู่ เอ้ย
เอ้ยว่าติ เฮ็ดแล้วจักทุ่มมื้อนั้น
2 ทุ่ม
2 ทุ่ม
ทุ่มเดียวผมหอ2 ทุ่ม
มันเบิดจักเที่ยว
โมโหแล้ว หลายเติบ
ป้าดตัวมัน
คุณละเศร้าไปบอกคุณละเศร้าเด้
แล่นจะขั้น
ใหญ่ซับ บักวอบักครับ สามขั้นนึงดิ
สามขั้น อ๋อ สามขั้นผู้ละ20แสดงว่า 60 พุ่นบ่
แม่นเพราะว่ามันได้เปิดฝาท้ายมันใส่หลายบ่ได้
เออ เฮาไปเบิ่งหั่นเฮากะว่าประมาณบ่เกิน30เที่ยวเด้
เพื่อ มันบานสิเราลูกเพ่
<laughs> ฮะ
คันมันเสมอตั้งแต่เริ่มจังซี่มันไว้อยู่อันนี้มันบานเนาะ
ยังบัน
เอาแนวเขาตัดนะเขาบานเด้
เด้
มันบานหอดสี่แยกมันคือมันต้องเบี่ยงทางออกมันต้องบานไปเรื่อย
มันสองแถวว่าแม่นบ่
บ่แล้ว
สองแถว คอนกรีตสองแถว
สองแถวล่ะ
อืม
แต่มันบานยังว่าไปหอดหมองแยกกันแห้งแต่บาน
เออ
มันกว้างไปหนาเด้
แสดงว่าเกินคาดหลายอยู่เนี่ย
บัดนี้ไว้เมนกับบ่แม่นไว้เมนธรรมดา
เหล็กสี่
เล็กเก้า
ฮะ
เล็กเก้าเนาะ
<laughs> มันไว้เมตรเนาะมันเป็นเหล็กอันนั้นหมู่นี้คอนกรีต
ก็นั่นล่ะเล็กเส้นเล็กเก่าเฮานั่นน่ะ
เหล็กเส้นหมดแล้ว
เล็กไม่เมตรนั่นดึงเข้าเดียวมันก็แตกเบิดขาดเบิด
เบิ่งงานคอนกรีตบัดนี้นี่ สิกาคำนวณไว้ตามคิวนี่บ่ได้เลยบัดนี้
อันนี้ก็เจ้าคำนวณคิวติ
เพราะว่ามันแก้บ่ได้ฮะ
เจ้าคำนวณคิวบ่ดิ
แม่นเฮาคำนวณคิวเด่น
บ่ โอ้ยมัน
เฮาคำนวณไปมัน100ประมาณ120คิวอะ
120คิว
แม่น
โอ้ยมันกายหัวหน้า
ฮะ ยาว80เมตรบ่ กว้าง8เมตรบ่
ก็ได้วัดเบิ่งว่ะ
ยาว80กว้าง8เมตร ประมาณ 120คิว
ห้อยคันว่าคนเฮ็ดบ่เป็นกับสองมือพุ่นแหละ
อ่า
คนเฮ็ดบ่เป็นอีหลีน่ะสองมือเด้น่ะ
อ่า
แนวมันเหล็กมันเป็นแผงยาว6 เมตรทีเดียวเนาะ
อืม
บัดนี้ขี้ปูนจับนำเขาแค่ไปแยกปูนแตกซื่อๆเนาะ แต่ว่าเหล็กอยู่ข้างล่างมันเป็นแผงเลย แผงที่ว่าเขายกใส่ยกใส่นั่นล่ะอยู่จั่งซั่นล่ะ
อ่า
บัดนี้เหล็กบ่แม่นว่า ห่างสิเด้เหล็กสิช่องหนึ่งซ้ำนี่ห่างกันช่องหนึ่ง
อืม
ต้องม้วนอยู่นั่นล่ะม้วนมันขาด ดึงขาดปืดขาดปืดมันก็ยากแต่เราเหล็กเก่าเนาะซ้ำนี่เนาะ
อ่า บ่
ม้วนโยกบิดไปบิดมา
มันบ่ขาดเลยแม่นบ่
เอามันสิย้ายรถจะเดี๋ยวนี้ จังไดเดี๋ยวนี้ไปกินข้าวก่อนหรือจังไดเดี๋ยวนี้
นี่ครับบอกว่าไปกินข้าวแล้วบอกกินข้าว
เราแต่เหลือมาเลย
สิย้ายรถไปไส
ไปลงบ่อไหมเนาะ ดินบ่ทันได้เต็มอยู่
ไปกินซะก่อนนะเขาจะมาใหญ่
โอ้ก็ย้ายก่อนตั่ว ย้ายมาที่บ่อใหม่ครับ บ่อเมื่อกี้นี่ หมดครับผมดินหมดนะ ย้ายมาอีกบ่อหนึ่ง โอ้ คันหนึ่งถอยดากมาคันหนึ่งเดินหน้ามา <laughs> ของเสี่ยโบ๊ทน่าจะ2คันครับ โอ้ ไปได้เบิดว่าดินแถวนี้ ดีมากเลย ทำเลของเสี่ยโบ๊ทนี่ดีนะ ชัยภูมินะครับที่ ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านนะครับสถานที่ รถแถวนี้ก็ไม่ถือว่าเยอะเท่าไหร่นะครับ ในละแวกตรงนี้ครับ รถ ดำไม่ค่อยเยอะครับ ทีมงาน เวลาที่มีงานพวก งานชาวบ้านนะครับ ภายใต้ 3-4 หมู่บ้านนะครับ 4-5 หมู่บ้านเนี่ย บ้านใหญ่ๆเนี่ยครับ รถ ทีมงานเดียวนะครับผมวิ่ง 4-5 หมู่บ้านเนี่ยครับ มีงานทำทั้งปีครับ ของเฮาบ้านเดียวมีหอดหาทีม <laughs> ต่างกันเยอะครับ ถ้าใครคิดจะออกรถนะครับผมคิดจะ สร้างทีมงานรถดำเนี่ยครับ คุณไปลองดูว่าที่บ้านของเรานะครับหรือว่าในตำบลของเรานะ มันมีงาน ที่จะรองรับเราเยอะไหมนะครับต้องไปดูจุดนี้ด้วยครับผม ต้องไปดูด้วยว่าที่ที่เราจะลงทำงานน่ะ มันจะมีเยอะไหมนะครับมี รถแมคโครอยู่แล้วกี่ตัวนะครับ สวัสดีครับเจ๊แฟงมาแล้วครับ จะมีอยู่กี่ตัวนะครับ มีอยู่จากขั้นครับเบิ้งเอาครับ ถ้าหากว่ารถมันมีเยอะแล้วนะครับมีเยอะแล้วทีมงานรถดำก็มีเยอะแล้วนี่ก็คือ อัตราที่เราจะไม่ได้งานทำนะครับก็ สูงไปตามกันครับ หรือว่ามีทำแต่ก็ไม่เยอะครับ แต่ว่าถ้าเป็น รถเราซื้อสดมานะครับเป็นรถเก่าซื้อสดมา รถดำก็ บอกง่ายคือทุนหลายครับพี่น้องทุนหลายซื้อสดมาบ่มีงวด ก็ มาลองได้ครับ ในสายงานอาชีพนี่ แต่ถ้ามีงวดมีอะไรนี่ก็ อาชีพคนที่คิดจะเริ่มใหม่ครับ ผมว่าอย่าเสี่ยงครับ <laughs> อย่าเสี่ยงเลย โดยเฉพาะ ปีที่จะมาเนี่ยครับ เศรษฐกิจมันจะเริ่มไม่นั่นแล้วครับผมดูนะครับ จะเริ่มแย่แล้ว โดยเฉพาะปีหน้านี้ครับ คิดต่องานชาวบ้านอย่างเดียวครับ ประเภทงาน งานหลวงนี่ งานหลวงนี่แทบจะ เรียกว่าผมว่าไม่เกิน 50% ของปีนี้ครับ เพื่อนๆพี่ๆในคอมเมนต์ก็บอกว่า ประเทศเรามันกำลังจะถังแตก <laughs> โอ้ ว่ากู้มาเยอะแล้วครับ กู้มาเยอะแล้ว โอ้ใส่ไหม เกิดอะไรขึ้นกับบ้านเราเมืองเรา สวบ ขับดีอยู่ครับรุ่นนี้ ที่ผมตำหนิก็คือผมตำหนิว่ามันแขนสั้นไปหน่อย แล้วก็บุ้งกีเล็กครับ ใส่งานเหมาครับ ได้มาเปิดซิงครับจานออส ซานี่คันนี้ บ่แม่นที่2,000กว่าชั่วโมงหรอวะ นี่ครับ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ครับผม ฝากเป็นข้อคิดครับ เป็นแนวคิด สำหรับ เพื่อนๆพี่ๆครับผม ที่ มี FC คอมเมนต์มาหลายคนครับบอกว่าอยากจะมา จากต่างประเทศนะครับอยากจะมาทำอาชีพนี้ครับ สามารถทำได้นะครับ <laughs> สามารถทำได้ครับแต่เราต้องไปดู พื้นที่ที่เราจะทำงานนิดนึงครับว่ามันจะ พอมีงานไหมเยอะไหมครับรถจะเยอะไหม นะครับต้องดูตรงนี้ด้วย โอเคครับสวัสดีครับ